ข่าวนี้นี่เรียกได้ว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากที่กรุง Washington D.C. ประกาศแจก AirPods สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีสำหรับการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะฮะ พร้อมกับลุ้น iPad พร้อมหูฟัง และทุนการศึกษานะฮะมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะฮะ Muriel Bowser นะฮะ นายกเทศมนตรีของกรุงวอชิงตันเนี่ยนะได้ประกาศผ่าน Twitter สรุปใจความได้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คนที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี มาฉีดวัคซีนเข็มแรกที่ Brookland Zosa และ Johnson เนี่ยนะฮะ จะได้รับ AirPods ฟรี หรือว่าจะเลือกเป็น Gift Card นะฮะ มูลค่า ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ก็ได้นะฮะ พร้อมทั้งยังมีสิทธิ์ลุ้น iPad พร้อมหูฟัง และทุนการศึกษามูลค่ากว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอีกด้วย โดยจะมีเงื่อนไข สาม ข้อดังนี้ฮะ หนึ่ง จะต้องเป็นการฉีดวัคซีนเข็มแรกเท่านั้น สอง จะต้องมากับผู้ปกครอง สาม ต้องนำ ไอ ดี card หรือเอกสารยืนยันตัวตนมาด้วยนะฮะ แถมผู้ปกครองที่พาเด็กมาฉีดวัคซีนเนี่ยฮะ ก็จะยังได้รับ Gift card เช่นเดียวกับเด็กๆที่มาด้วยนะฮะ โดยนับเป็นเด็กหนึ่งคนต่อ Gift card หนึ่งใบอีกนะฮะ ยิ่งกว่าโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันอีกนะฮะ ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะให้ความสำคัญกับการฉีดวัคซีนมาก นอกจากจะจัดสรรวัคซีนให้ทุกคนได้อย่างเพียงพอแล้วเนี่ยก็ยังมีการจัดแคมเปญต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยออกมาฉีดวัคซีนกันอีกด้วยนะฮะ แล้วก็ในไทยเนี่ยอยากให้มีมากๆเลยนะฮะ การที่แบบมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง AirPods ก็ได้นะฮะ จะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะ ลดแลกแจกแถมนะฮะ เล็กน้อยใหญ่อะไรได้หมดเลย ถ้ามีเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าที่สหรัฐเนี่ยมีการแบบแจก AirPods ฟรีให้กับเด็กนะฮะที่ไปฉีดวัคซีนด้วยนะฮะ